สวัสดีจ้า อาจจะไม่ได้ฝนซื้อเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินแต่ว่าเฮ็ดแบบง่ายๆนะฝนเจียวกากหมูจะไว้โรยหน้าก๋วยเตี๋ยว หม้อน้ำซุปฝนจ้ะฝนเฮ็ดน้ำซุปแบบง่ายๆจ้ะใส่เป็นปลาไทยซองนี้เลย น้ำตกหมูพะโล้จ้ะเฮ็ดง่ายๆเลยกินง่ายๆเฮ็ดกินอยู่บ้าน สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนจ้ามาจากก๋วยเตี๋ยวจ้ะก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดเองเฮ็ดเองอยู่บ้านกินง่ายๆจ้ะเป็นอ่า น้ำซุปสำเร็จนะจ๊ะมันเฮ็ดเป็นฟ้าไทยเป็นอหย่างก็ หมูตุ๋น เฮ็ดเสร็จแล้วก็คาแต่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จ้ะเส้นจะเป็นก้อนละ ข้างล่างฝนใส่ผักย่างหลายเลยจ้ะ กินผักเยอะๆช่วยระบาย ผัก มีแต่ผัก กากหมูฝน มันแช่น้ำอยู่โดนแล้วมันก็เหนียวตะนายละเบิ่งทรง อืมขออนุญาตคนๆก่อนนะจ๊ะทรงๆก่อน พริกฝนใส่บ่หลายจ้ะเพราะว่าฝนมีพริกมีพริกอ่าพริกขั่ว พริกกี แล้วก็ผักสลัดจ้ะมะระฝนมีมะระพร้อม อันนี้ฝนปรุงแล้วจ้ะ สูตรฝนละสองสองสองอะ น้ำส้มสองน้ำตาลสองน้ำปลาหน่อยหนึ่ง เอาฝนชิมกัน <laughs> พอแล้วจ้ะ ฝนมีแต่หมูสับจ้ะหมูสับกับลูกชิ้น ลูกชิ้นใส่ในถ้วยนี่ประมาณครึ่งห่อละ ครึ่งรถสิบล้อ <laughs> มาได้จ้า วันนี้กินง่ายๆได้เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดกินเอง สดน้ำแล้วก็ลองเส้นมึงดู เส้นเหนียวนุ่มปะ เส้นฝน ขออนุญาตเทิบเข้าใกล้ๆกันจ้ะ <laughs> เสร็จแล้วเหรอ อืม ใครจะเพิ่นเป็นเส้นเหนียวนุ่มก็เลยบ่บ่อืด ปานใด <laughs> พริกจ้ะ อืม พริกอ่อน ผักบุ้ง อืม เปรี้ยวหวาน น้ำฝนมาก เปลี่ยนหมองวางไม้กันจ้ะมันสิดังเปิด พอกินก๋วยเตี๋ยวฝนกินเปรี้ยวหวานนะจ๊ะเปรี้ยวหวานเค็ม เส้น มาเลยจ้ะแซ่บๆฝนเฮ็ดฝนเฮ็ดเป็นหมอได้หลายถ้วยอยู่มะ หมูบด อืมฝนลืมเป็ด น้ำเย็นๆจ้ะ กระหาย ออกไปกินข้างนอกออกกินข้างนอกก็ฮ้อนจ้ะอากาศฮ้อนบ่สู้ คันสิสั่งแกร็บก็กว่าสิฮอดเฮานะจ๊ะ มันก็สิอืดก็เลยเฮ็ดกินเฮ็ดกินเฮ็ดกินก็อืดคือกัน สั่งก็อืดคือกันเฮ็ดกินเองดีกว่า <laughs> อืม อืม ม้วนผักลงไป มะระฝนลืม ลืมของแซ่บได้จังเลย หอมกระเทียมเจียวจ้ะกระเทียมเจียวหมูเจียว บ่กรอบแล้วเหนียวเหนียว <laughs> ผักบุ้ง อืม พริก หน่วยนี้เป็นเผ็ดอยู่จ้ะหน่วยนี้เป็นแต่ทรงแก่ แต่ว่ามักอะเนาะเฮ็ดจั่งใดได้อืม หมูบด หมูบดเป็นหมูติดมันจ้ะมันเลย มันเลยแซ่บ คำใหญ่ไปเลย ต้นหอม อืม เมื่อกี้มีคนมาถามหาอ้ายจ้ะเอิ้นสองเที่ยละเพิ่นก็เพิ่นคันได้ลุกไปอยู่หมอก็ปิดกล้องกำลังสิลุกไปเพิ่นก็ไปแล้ว ซ่าโพดแล้วมั้งจ้ะบ่ทันใจเขาเจ้า กินต่อบัดนี้ อืม ฮ้อนแล้วจ้ะเหงื่อแตกแล้ว เอาพริก อ่อนๆแซ่บๆ นี่เป็นตะแกรงเนาะ อืม เสียงขวดน้ำ ฮ้อนจ้ะ มันโซนฮ้อนนะจ๊ะ ที่ฝนบ่เป่านี่มันบ่ฮ้อนนะจ๊ะ มันฮ้อนแต่มันบ่ได้ฮ้อนปานนั้น บ่ได้ฮ้อนแบบลวกปาก ฮ้อนแซ่บๆ <laughs> วายเหงื่อเพิ่นท่วม มาละ กะหล่ำหวานดีๆจ้ะ ตอนบางไง <laughs> พริก อืม หน้าคน ฉ่ำโกลแล้วจ้ะ <laughs> เหงื่อแตก อืม ปราจากเอิญอีกก่อนแซ่บแซ่บ ปรุงตามใจเจ้าของนะจ๊ะ เปรี้ยวของเฟิร์นกินเปรี้ยวหวาน มันก็เลยแซ่บ กินก๋วยเตี๋ยวปั่นน้ำต้มยำครบจบในถ้วยเดียวเลยจ้ะ จักโรคไตจักเบาหวานละมา <laughs> ทั้งหวานทั้งเปรี้ยวทั้งเค็ม คันบ่ปรุงสิมันก็บ่แซ่บจ้ะ มันบ่จึกปาก อืม อืม มันดืดตายเจ้าของซะ อืม ผักในถ้วยก๋วยเตี๋ยวฝนกระหลายจ้ะทั้งผักบุ้งทั้ง กะหล่ำ สองเม็ด มันไม่น้อยๆกินได้สบาย แซ่บแต่หน่อย หอมหอม มีกลิ่นพริกน้อยๆแต่ไม่มีเผ็ดมันไม่มีความเผ็ด <laughs> ลิ้นรัว ถามว่าขมบ่จ้ะขมจ้ะ แล้วมันขมแซ่บ ขมแบบ ขมแบบทรมานดี <laughs> เป็นไง ความรู้สึกคือมันขมแต่มันมันกินได้ แข่งกับก๋วยเตี๋ยวไก่นะจ๊ะ มันคัก แล้วฝนขอจะไปก่อนนะจ๊ะ ไปสดน้ำคนเดียว มันร้อน สดน้ำอีกจัก เครื่องถ้วยกัน มีคนพากินก๋วยเตี๋ยว เฮ็ดเอง แซ่บๆจ้ะ จากที่เราใส่ลงไป ไม่มีคนใส่ลูกชิ้นเบิด เครื่องห่อ กากหมู เนื้อผลเปียก ไปแล้วจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะพบกันใหม่จ้ะคลิปหน้า